สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ ได้มาพบกับครูจ๋าชยาธรอ่อนสายอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยวันมาฆบูชาค่ะ วันมาฆบูชานะคะ เราจะเรียนกันในวันที่ 14 ถึง 18 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 และวันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งค่ะเด็กๆ เด็กๆ เห็นกุหลาบไหมคะ เด็กๆ พอจะทราบหรือยังว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันอะไร เป็นวันแห่งความรักนะคะ วันจันทร์ที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีจะเป็นวันแห่งความรักสำหรับวันมาฆบูชานะคะ ที่เด็กๆจะเรียนในสัปดาห์นี้ วันมาฆบูชาตรงกับขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 นะคะของทุกปี วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญคือเป็นวันที่องค์อะไรคะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ท่ามกลางพระสงฆ์นะคะจำนวน 1,250 รูป หรือพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป มาพร้อมเพรียงกันโดยมิได้นัดหมายนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนฝึกอ่านคำพื้นฐานเด็กๆตามครูจ๋าไปเลยค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ เตรียมหนังสือ แบบฝึกเขียนคำพื้นฐานภาษาไทยเล่ม 1ขึ้นมาค่ะ เด็กๆ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆ เปิดหน้าที่ 26 หน้าที่ 26 มีเลข 2 กับเลข 6 อยู่ด้านล่างมุมขวามือของเด็กๆนะคะ ด้านบนจะเป็นให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆจะเห็นรูปเด็กผู้ชาย มีลูกศรชี้ไปที่ขา มีพยัญชนะขอไข่ผสมด้วยสระอานะคะ เดี๋ยวครูอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ อ่านว่าขออาขา เด็กๆอ่านพร้อมครูจ๋าค่ะ ขออาขา ส่วนด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามเส้นประ ขออาขา ในบรรทัดที่1ที่2ในบรรทัดที่3ให้เด็กๆเขียนคำอะไรคะ คำว่าขออาขาด้วยตนเองนะคะ เด็กๆเขียนเสร็จหรือยังนะ เด็กๆดูของครูจ๋าแล้ว เขียนให้สวยกว่าของครูจ๋านะคะ โอ้โหเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเขียนคำผสมสระอาขอไข่สระอาได้เก่งกว่าครูจ๋านะคะ ส่วนด้านล่างเด็กๆเห็นรูปผู้หญิงไหมคะ เด็กผู้หญิงมีลูกศรชี้ไปที่ตัว มีตอเต่า ผสมสระอัวนะคะเด็กๆอ่านไปพร้อมครูจ๋าค่ะตออัวตัว ตออัวตัวเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ ในบรรทัดที่1และบรรทัดที่2ให้เด็กๆเขียนตามเส้นประ คำว่าตัว ทั้งสองบรรทัดเลยนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว ให้เด็กๆมาดูบรรทัดที่3ในบรรทัดที่3ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะ ตอเต่าและสระอัวด้วยตนเอง อ่านว่าตออัวตัวให้ตรงกับแถวด้านบนสุดนะคะคือบรรทัดที่1ทั้ง3แถวเลย เหมือนของคุณครู นะคะแต่เด็กๆเขียนให้สวยงามกว่าของครูจ๋านะคะ โอ้โหเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเขียนได้เก่งมากเลยสวยกว่าของครูจ๋า สวยกว่าของครูจ๋าอีกมากมายเลย เด็กๆคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้เด็กๆอ่าน ฝึกอ่านไปพร้อมกับครูจ๋าอีกครั้งค่ะ
เด็กๆเราอ่านพร้อมกันให้ครูจ๋าฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขออาขา ตออัวตัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะครูจ๋าลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วันอังคารนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ